อีกัวน่า
เหมือนที่บ้านเลยไหมคะ ที่บ้านจะตัวใหญ่เท่านี้ไหมคะ
อันนี้จะเป็น
งูบ๊อกบ๊อกครับ
งูอะไรครับ งูเห่าไทย
เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูเลยนะครับ มาพูดกับท่านผู้ชมหน่อย
นี่กับท่านผู้ชมหน่อย
นี่มาคาลิสนะ
ไปเลยครับ นี่คาริบี้ยืนตรงนี้ อันนี้คืออาณาจักรของสัตว์ป่านานาพันธุ์
ใช่อาณาจักรสัตว์ป่า อาณาจักรของสัตว์ป่านะคะวันนี้ สัตว์เลื้อยคลาน
เรามา
อุ้ย
เราก็จะเจอ
อ่ะคาเมเลียน
Serpent Dragon
เซฟิน มาดูนี่สิ
อันนี้จะเป็น albino iguana นะครับ
ตามมาเลย แต่ว่า animal อีกัวน่าก็ต้องมีน้ำด้วยนะครับ เราต้องเลี้ยงกับน้ำ
และนี้ก็จะเป็นอีกัวน่า
อีกัวน่า ที่บ้านก็มีเหมือนกันชื่อทาโร่ นี่คือแมงป่องนะคะนี่ค่ะแมงป่อง
เรียกว่าแมงป่องช้างครับลูก
อันนี้เต่าเลียวผาดอันนั้นเต่าสุคาต้านะคะ แล้วเราตามมากันเลยครับ
เต่าสุมาตราเป็นเต่าที่ใหญ่อันดับที่
3ของโลกเลยครับ
อันนี้คือเต่ากระดองเต่าของกาลาปาโกสครับเป็นเต่าที่ใหญ่อันดับที่1ของโลกนะครับ
น้ำจืดครับ
ส่วนอันนี้จะเป็นอะไรนะครับลูก
เราไปน้ำจืดยักษ์ครับ
ปลากระเบนน้ำจืด
นี่คือ กิ้งก่ากันนะครับ
เรเต
อันนี้ก็จะเป็นเลสเตกูครับแต่ตัวใหญ่เขาจะมีแก้มป่องๆนี่คือหนูแกสบี
และ อันนี้คือกระต่าย
กระต่ายที่ไหนนะครับมันเป็นหนูครับลูก
้
หนูแกสบี้นะคะ
ใช่ครับ
อีกัวน่า
เหมือนที่บ้านเลยไหมครับ ที่บ้านจะตัวใหญ่เท่านี้ไหมครับลูก
ที่บ้านคุณปู่ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยครับลูก
สอง
อันนี้จะเป็นงูหลามนะครับตอนเล็กๆจะไม่ค่อยดุนะครับแต่พอโตแล้วจะดุ
ดุไหม ดุไหมครับ
ตอนนี้ดุใช่ไหม ตอนนี้ดุใช่ไหมครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นงูที่เราไม่ได้เลี้ยงเองเขาก็จะดุครับลูกเพราะเขาจะไม่คุ้นชินกับคนนะครับ
ตอนนี้นะครับเราถึงโซนของสัตว์กลางคืนแล้วนะครับนี่ครับ
ครับ
งูจงอาง
อันนี้จะเป็น
งูบ๊อกบ๊อกครับ
งูอะไรครับ งูบล็อกบล็อกของฮาริสเหรอครับอ่ะ จะไม่ถ่ายไม่ได้เลยงูตัวนี้น่าจะดุมาก เอ๊ะมันคืองูอะไรกันนะเด็
ฮาริเริ่มกลัวเหมือนมาแล้วอ่ะ
โอ้โหฮาริสกลัวเหรอครับลูก ไม่เห็นน่ากลัวเลยนี่ครับงูเหลือมตอนเด็กๆนี่ยังตัวเล็กอยู่นะครับเนี่ย
อันนี้คือเม่นหางพวงนะครับ
อ๋อเม่นหางพวง และเราก็จะมาเจอค้างคาวแม่ไก่ซึ่งนอนอยู่บนนู้น
เรืออยู่ไหนอ่ะ
น้องหลับอยู่แล้ว
ต่อไปเราจะไปชั้น 7กันแล้วนะคะไปเลยไป โอ้โห ขนนกเต็ม
ฮาริสครับเรามาเจอนี่แล้ว แม่บัว
Red Tegu ก็เป็นสัตว์ที่มีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างหลากหลาย แต่น้องเมธาของเราตัวนี้เรียกได้ว่า สนิทแน่นอนนะครับผม และนี่ก็คือ Red Tegu ครับขอบคุณครับ นี่ดีกว่า อยากคุยกับคนนี้มากเลย ชื่ออะไรครับ
ฮาริสครับ
อาริสโอเค ขอทวนความจำทักษะการเรียนรู้ เมื่อกี้ตัวอะไร กิ้งก่าถูกแล้วกิ้งก่าอะไร เฮ้ย ถูกต้อง ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผมเป็นเด็กตอนนี้ที่ผมยังตอบไม่ได้ ยังตะลึงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่ตัวอะไร เขาฟังด้วยนะครับ ขอบคุณน้องมากๆเลย โอเค นี่คืองูเหลือมที่ชื่อสับปะรดครับ เป็นงูเหลือมเพศผู้อายุประมาณปีกว่าๆยังตัวแค่นี้ คิดดูเลี้ยงไป2 3 4 ปี นูนยาวมากนะครับ กินไก่ได้ทั้งตัวนะครับ
ให้ขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย